เปิดนี่พี่เนี่ย เนื้อล้วนๆเลยพี่น้อง
บ่อู้อิหยัง ไส้กรอกหมู อื้อหือ เนื้อใหญ่ๆ สั่งไส้กรอกสองแพ็ค หมูหรือเนื้อหรือว่าหมูสองแพ็ค เนื้อสองแพ็ค แถมเลยส้มผักหนึ่งถุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องคะมือนี้เบียร์ได้ไส้กรอกอีสานมาจ้า ไส้กรอกหมูก็ไส้กรอกเนื้อด้วยจ้าพี่น้องอู้ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ มาเลยจ้าแซ่บๆนำกัน อยากแล้วเด้มีข้าวเหนียวพร้อมจ้า
มามามาครับผมพี่น้อง โอ้ยเป็นไส้กรอกเนื้อเด้อพี่น้อง โอ้ย ดูเนื้อนี่ เปิดนี่พี่เนี่ย เนื้อล้วนๆเลยพี่น้อง โอ้ย มีเขานำเด้ อืม โอ้
บ่อู้อิหยัง
ครับ
<laughs> มาจ้าแซ่บๆนำกัน
แต่พ่อเจ้าของ
อืม
ครับป่ะ อืม ส้มผักพี่น้อง อืม ขอบคุณครับ
หืม ไส้กรอกเนื้ออืม
มาเริ่มพี่น้องมากินน้ำกันครับผม อืม อืม หอมเลย อืม
หอนๆเลยพี่น้องโอ้หอนอีหลี
อืม
อืม เป็นไง
อืม
มาจากแซ่บๆนำกันบู๊ของไงของเบียร์เองเลยจ้ะพี่น้อง ครับ
อืม
เพื่ออยากกิน ทักข้อความได้เลยนะคะ หรือว่า จิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้นะ อร่อยมาก พี่น้อง สิบสองลูก สองร้อยบาท
อืม
ของ่ายๆแบบนี้ แบบนี้เลย อืม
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 นี่ โอ้ เนื้อผสมเข่าแซ่บๆแน่นๆเลยพี่น้อง แน่นๆเลย อื้อหือ หอมเนื้อ
ส้มผักไม่ยาก แซ่บกรอบมาก ใครกินก็ติดใจ บอกเลย
อื้อหือ
ไส้กรอกหมู อืม เหนื่อยไง อืม อืม
อืม
อ๋อฮ้อน
อืม กินของหอนไปกันเนาะ
อืม อืม
ครับ อืม มันต้องกัด กับพริก
นั่น
กับส้มผัก
อือหือ ส้มผักไม่ยาสุดยอดโคตรแซ่บอีหลีพี่น้องอยากให้ซิม จัดโปรดีไหม
อืมอืม
<laughs>
มันบอก
จัดโปรดีไหมทุกคนคลิปนี้
อืมจัดไป
สั่งไส้กรอกสองแพ็ค หมูหรือเนื้อหรือว่าหมูสองแพ็ค เนื้อสองแพ็คปกติแพ็คละสองร้อยบาท ส้มผักปกติถุงละห้าสิบบาทเด้อจ้ะถ้วยใหญ่แบบนี้ กรอบๆบอกเลยว่าใครกินแล้วก็ต้องติดใจ ซื้อสองแพ็คแถมเลยส้มผักหนึ่งถุง
จัดไปพี่น้อง
นะทุกคน
อืม
ให้ส้มผักไปกินน้ำพร้อม
แม่น
ถุงหนึ่ง
เข้ากันพอดีครับแกม
<laughs> ไม่จัดโปรมานานนะ
อืม
<laughs> เอาไปเลยค่ะคลิปนี้นะคะ
เพราะว่า
ใครอยากกินพิมพ์สนใจ นะคะเดี๋ยวเบียร์ทักหาหรือว่า จิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็ทักเข้ามาในอ่า ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ มาเอาโปรเด้อทุกคน โปรฟรีส้มผัก
อืม
ว่ะ <laughs>
มามาพี่น้องมา
แซ่บๆจ้ะ
อืม
เนื้อเนื้อแบบแน่นๆแบบนี้เลย
อืม
อืม อืม แซ่บ ส้มผัก
อืม
บอกเลยอร่อย อืม กรอบ
แช่ตู้เย็นตลอดครับ กรอบแห้ง อืม
กินนำกันเข้ากันเป็นยัง อือหือ ลูกอ้วนๆแบบนี้ อือหือ
อืม
อื โอ้แซ่บเผ็ด อืม เข้ากันดีสุด เอาละค่ะพี่พี่น้องจ๋าคลิปนี้เด้อจ้า ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อแบบนี้เด้อจ้าหรือใครไม่กินเนื้อก็สั่งเป็นไส้กรอกหมูสองแพ็คไส้กรอกเนื้อสองแพ็คหรือว่าหมูหนึ่งแพ็คเอ่อหมูหนึ่งแพ็คเนื้อหนึ่งแพ็คนะคะแถมไปเลยส้มผักแม่ย่าเด้อจ้าถุงหนึ่งเด้อจ้าถุงละห้าสิบบาทแถมฟรีไปเลยนะคะทุกคนค่ะ ใครอยากกินก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยหรือว่าทักข้อความเพจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอบคุณขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังด้วยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนทักมาเด้อผู้ใดอยากได้โปรไปละค่ะ
สวัสดีครับ